สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 15 เดือน 12 เนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้าสำหรับผลสรุปของมื้อวานเนาะจ้าวันที่ 14จะกับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย สำหรับมื้อวานเนาะจ้ะนิเคอิรอบเช้าเด่นอยู่ที่6 5รูด ผลของรอบเช้าจ้าบนออก141 141รุดไปเนาะจ้าโอ้โห4114นี่ มาเลขวันที่เลยเนาะจ้า14เนาะ เต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้า สำหรับ2ตัวล่างรอบเช้าออก56 56เข้ากันไป ตัวเน้นเต็มๆสำหรับนิเคอิรอบเช้าเด้งล่างเนาะจ้า6 5เข่า56เข่า65จ้าเด่น6รูด6เด้งจ้า สำหรับรอบบ่าย3กับ2รูดผลของรอบบ่ายบนออก6 2 1โอ้โห2 1แอดจอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าเอาซ้ายรูดของเฮาเด้งเนาะจ้า2 1ตรงๆเนาะจ้าเด่น2รูด2เด้งจ้าสำหรับรอบบน สำหรับบนเนาะจ้ารอบบ่าย2ตัวล่างรอบบ่ายออก3 6 3 6เข้ากันไปตรงๆบ่ต้องกลับเนาะจ้า นิเคอิส่วนนี้ก็ถือว่าสุดปังอลังการกันเลยทีเดียวเนาะจ้าโอ้โห เด่นของเฮามาเด้งกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับรอบบ่ายเนาะ2เด้ง3เด้งกันเลยทีเดียวจะเด่น3รูด3เด้งจ้า ก็ถือว่ารวยยกช่องกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะสำหรับนิเคอิของวันที่14เนาะจ้ะยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตาม นิเคอิกับแอดจอยเนาะจ้ะสำหรับนิเคอิส่วนนี้ก็ถือว่า ปังๆเข้ากันได้แบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเนาะจ้า อย่างที่ แอดจอยบอกไปเนาะจ้าสำหรับนิเคอิเวลาเข้าได้แบบต่อเนื่องเวลาหลุดกะ หลุดได้แบบต่อเนื่องคือกันเนาะจ้าเพราะว่า พอ นานๆไปนี่เขาอาจสิมีการสลับสูตรเนาะจ้ะแต่ว่าสำหรับสูตรนิเคอิสูตรอื่นอาจสิสู้สูตรนี้บ่ได้เพราะว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรมาตรฐานของเขาแล้วสำหรับนิเคอิเนาะเพราะฉะนั้นแอดจอยอยากให้พี่น้อง FC นี่รับชมไว้เป็นแนวทางก่อนเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าถ้าแนวทางหลุดบ่อยๆก็อยากให้พี่น้อง FC เป็นกำลังใจให้แอดจอยด้วยเนาะจ้ะแนวทางเขาแอดจอยก็ดีใจที่พี่น้อง FC ได้เนาะจ้า สำหรับวันที่15นี่ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้า วันที่15มื้อนี้รอบเช้าเด่นอยู่ที่6 5สำหรับนิเคอีนี่คือช่วงนี้ก็ถือว่ารวยยกช่องกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะโอ้โหมาได้แบบต่อเนื่องเนาะจ้ะแต่เวลาหลุดก็อาจสิมีหลุดได้แบบต่อเนื่องเนาะจ้ะเพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้ะเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้ะแอดจอยสิได้ มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อๆไปเนาะจ้า แนวทางปังๆขนาดนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อสิได้ บ่พลาดเนาะจ้า เด่นหารูดหามี51 52สำหรับหุ้นนิเคอีนี่คือสูตรนี้คือเป็นสูตรมาตรฐานแล้วเด้อจ้ะถ้า เปลี่ยนนี่คือสูตรอื่นนี่สิสู่สูตรนี้บ่ได้เพราะว่าสูตรนี้แอดจอยก็ ใส่มาโดนเลยจ้ะ พอโดนๆไปเขาก็อาจสิมีแบบสลับสูตรเนาะจ้ะพอ เวลาที่เขาสลับสูตรนี่เขาก็อาจสิมีแบบว่าเข้าบ้างหลุดบ้างเข้าบ้างหลุดบ้างแต่พอเขามาใส่สูตรนี้ก็อาจสิเข้าไปได้แบบต่อเนื่องเนาะจ้ะก็จัง ได้ก็อยากให้พี่น้อง FC รับชมไว้เป็นแนวทางก่อนเนาะจ้า56สำหรับรอบบ่าย7 6รอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้คือ6ชนเนาะจ้ะกะ แอดจอยขอคันเบิ่นไว้ให้พี่น้อง FC เนาะจ้ะ6 6เนาะทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้าสำหรับเด่น6รูด6สูตรตัวจอกะอาจสิมีคือกันเนาะจ้า เดี๋ยวแอดจอยขอเอา7ก่อนเนาะ7มี71 74 72 73 75เด่น6รูด6มี61 62 64 65 67สำหรับ เด่น6รูด6รอบเช้ากับรอบบ่ายเนาะจ้ะ63นี่แอดจอยบ่ได้จับให้พี่น้อง FC เนาะจ้ะสำหรับเด่น63เนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบของรอบบ่ายก็นำมาเป็นผลของถ้ามักถ้าชอบของ ก็นำมาเป็นผลของรอบบ่ายเนาะจ้ะสำหรับ63เนาะจ้ะเพราะว่าแอดรอบบ่ายแอดจอยบ่ได้จับให้เนาะเพราะว่าตัวเด่นตัวรูดกับตัวเดียวกันเนาะจ้ะสำหรับ เด่น6รูด6เนาะจ้ะ63จ้าเดี๋ยวตัวเด่นตัวเน้นจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้น64 62 61 75 73 72 54 53 56นี่ออกไปแล้วเนาะจ้ะ51 64 62 67นี่คือหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่15มื้อนี้กะประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วกะแอดจอยขอกำลังใจจากพี่น้อง FC เนาะจ้าเบิ่งโฆษณาให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าแล้วก็เบิ่งคลิปให้จบเนาะจ้าเพื่อสิได้ยอดชั่วโมงในการรับชมเนาะจ้าจะ กะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เนาะจ้าแต่ถ้าชอบถ้าใช่กดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า